สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำไวยพจน์กันค่ะ คำไวยพจน์นะคะก็คือคำที่มีลักษณะดังนี้ค่ะ คำไวยพจน์จะมีลักษณะก็คือมีความหมายเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อเขียนเนี่ยจะเขียนแตกต่างกันนะคะ และก็นำไปใช้ในบริบทที่แตกต่างกันไปด้วย บางครั้งคำไวยพจน์เนี่ยจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า คำพ้องความค่ะ เรามาเรียนรู้คำไวยพจน์กันนะคะ โดยคำไวยพจน์ที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียน เนี่ยนะคะจะเป็นหมวดเกี่ยวกับหมวดสัตว์นะคะ คำไวยพจน์หมวดสัตว์หมวดแรกเป็นสัตว์อะไรนะคะ ลองไปดูกันค่ะ อ่า คำไวยพจน์คำแรกที่มีความหมายคำว่าช้างนะคะ คำไวยพจน์ที่แปลว่าช้างมีดังนี้นะคะ คำที่หนึ่งคำว่า กุญชร กุญชร คำที่สอง กะรี กะรี คำที่สาม คด คด คำที่สี่ กริน กะรินนะคะ ต่อไปคำที่ห้า คชา คชา ต่อไปคำว่าคชิน คชิน ต่อไปคำว่าพลายอ่ะคำนี้นักเรียนอาจจะเจอคำว่าพลายงาม พลายแก้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้พลายก็แปลว่าช้างเหมือนกัน คำว่าหัตถี และก็คำว่าไอยราค่ะ คำเหล่านี้เนี่ยมีความหมายเดียวกันก็คือคำว่าช้างค่ะ สัตว์ตัวต่อไปก็คือนกนะคะ เรามาดูกันว่าคำไวยพจน์ที่แปลว่านกมีคำว่าอะไรบ้างค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่าวิหก วิหก บุหรง บุหรง สกุณา สกุณา สกุณี สกุณี ปักษา ปักษา ปักสี ปักสี ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำว่าลิงบ้าง มาดูกันเลยว่าคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าลิงมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำที่หนึ่ง วานร อ่า คำนี้นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วนะคะ วานรแปลว่าลิง ต่อไป วอก อ่า วอกก็แปลว่าลิง อันนี้ปีนักษัตรที่เป็นปีวอกก็แปลว่าปีลิงนะคะ กระบี่ อ่า กระบี่นอกจากเป็นอาวุธเป็นจังหวัดแล้วยังมีความหมายว่าลิงได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปคำว่ากระบิน พานอน พานอนนะคะ มีวานอนแล้วก็มีว่าพานอน ซึ่งมีความหมายเดียวกันก็คือคำว่าลิงนะคะ พานรินทร์ ต่อไปสัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือม้าค่ะ ม้ามีคำไวยพจน์ว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งก็คือ คำว่าพาชี พาชี คำว่าสินทบ สินทบ อัศวะ อัศวะ มโนมัย มโนมัย อาชา อาชา ดุรง ดุรง อาชาใน อาชาใน แสะ แสะ ค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำไวยพจน์กัน คุณครูยกตัวอย่างคำไวยพจน์เกี่ยวกับหมวดสัตว์ไปให้แล้ว ซึ่งยังมีคำไวยพจน์ของคำอื่นๆที่ไม่ใช่สัตว์ด้วยนะคะ อย่างเช่นในแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ สิบสี่ เนี่ย จะเป็นคำไวยพจน์หรือคำที่พ้องความหมายของคำว่าฤาษี คำว่าม้า คำว่าตาย แล้วก็คำว่าพ่อนะคะ โดยคำสั่งก็คือให้นักเรียนระบายสีคำที่มีความหมายต่อไปนี้ โดยถ้าเกิดเป็นคำว่าฤาษี มีความหมายตรงกับคำว่าฤาษีให้ระบายสีเหลือง ถ้าเกิดมีความหมายตรงกับคำว่าม้าให้ระบายสีชมพู และถ้ามีความความหมายตรงกับคำว่าตายให้ระบายสีน้ำตาล และสุดท้ายถ้าเกิดมีความหมายตรงกับคำว่าพ่อ ให้นักเรียนระบายสีแดงนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าฤาษี คำอะไรบ้างนะที่แปลว่าฤาษี นักเรียนก็อาจจะ ถ้าเกิดคำไหนนักเรียนไม่ทราบ นักเรียนก็อาจจะเปิดหาในพจนานุกรม หรือค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ คำว่าฤาษีเนี่ย คุณครูยกตัวอย่างให้หนึ่งคำ อ่า ก็คือคำว่า เดี๋ยวคุณครูหาสีก่อนนะคะ คำว่าฤาษีเนี่ย ก็อย่างเช่นคำว่าพระดาบส ก็ระบายคำว่าพระดาบส อ่า เราก็ระบาย ระบายให้เต็มรูปใบไม้นี่เลยนะคะ ไม่ระบายเละเทะเหมือนคุณครูนะ <laughs> คุณครูยกตัวอย่างให้เฉยๆ อ่ะ ต่อไป ถ้าเกิดเป็นคำว่าพ่อ คำว่าพ่อให้ระบายสีแดงนะคะ นักเรียนก็ระบายสีแดงคำว่าพ่อ เอ๊ะ คำไหนบ้างที่แปลว่าพ่อนะ อ่า อย่างเช่นคำว่าบิตุรงค์ บิตุรงค์ มีความหมายว่าพ่อ แต่ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ คำว่าบิตุรงค์นี้จะใช้เป็นคำราชาศัพท์ค่ะ ต่อไปถ้าเกิดเป็นคำว่าตาย ระบายสีน้ำตาล นักเรียนรู้จักคำไหนบ้างที่แปลว่าตาย อย่างเช่นคำว่ามรณา มรณาหรือมรณะเนี่ยเราก็จะระบายสีน้ำตาลแปลว่าตายนะคะ ต่อไปถ้าเกิดเป็นคำว่าม้า ให้ระบายสีสีชมพูคำไหนบ้างเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้หมวดสัตว์มีคำว่าม้าด้วย ตรงกับคำว่าอาชานะคะคุณครูจะระบาย อันนี้ให้ระบายสีชมพู แต่คุณครูไม่มีสีชมพู คุณครูจะระบายสีม่วงให้แทนนะคะ อ่ะ ตามนี้เลย ถ้าเกิดนักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็ส่งงานคุณครูทางไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ